มีคนชอบถามเคล็ดลับ ใครๆอ่ะก็ไม่เชื่อว่าพี่กีจะหกสิบแล้ว แถมหน้าก็ไม่เคยเจอมีดหมอมาก่อนค่ะ บอกเลยอะค่ะ ผิวดีแบบนี้ในวัยนี้ ไม่ได้เพราะโชคช่วย แต่เพราะโชคดีอะค่ะ ที่ได้มารู้จักอาวียองซ์จะยี่สิบปีแล้ว มีแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้มาใช้เหมาะกับแต่ละวัยของเราตลอดเลย ช่วงที่หนักที่สุดคือช่วงที่เปลี่ยนสู่วัยดึก ผิวแห้งมาก ริ้วรอยลึกเห็นชัดเจน ทั้งร่องแก้ม ทั้งเหนียง มาพร้อมๆกัน บอกเลยค่ะ นอนไม่หลับ แต่โชคดีมากๆ ที่ผู้เชี่ยวชาญของอาวียองซ์แนะนำว่าเมื่อถึงวัยผิวหย่อนคล้อย ต้องใช้ครีมกระปุกนี้มาช่วยชีวิตอีกครั้ง ยกกระชับผิว จัดการปัญหาริ้วรอยที่กังวลให้หมดไป ทาเช้า ทาเย็น ทั้งผิวหน้าและลำคอ ยิ่งตอนกลางคืน ทาหนาหน่อย เหมือน sleeping mask ซึมสู่ผิวได้ดี ไม่เลอะหมอนให้เป็นคราบ ตื่นเช้ามาบอกเลย ชอบมาก ถึงแม้จะนอนเปิดแอร์เย็นมาก ผิวไม่แห้งเลย เราก็มีความสุขในทุกเช้า อารมณ์ดีได้ทุกวัน สามีก็พลอยดีใจไปด้วย ภรรยาไม่บ่น happy มากเลย บอกเลยอะค่ะ ชีวิตนี้นอกจากสามี ก็มีอาวียองซ์เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นเพื่อนคู่ชีวิตดูแลกันมาตลอด เปลี่ยนความกังวลใจของเรา เป็นความสุข ที่เห็นผิวดีขึ้น ทำให้มั่นใจแล้วมีความสุขได้ทุกๆวัน ขอบคุณอาวียองซ์